ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาติดตั้ง แนวยกมัน ทางอำเภอยางตลาด บ้านขาม นี่ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เป็นรุ่น เจ สาม เป็นรุ่น ชักกระบอกเก็บได้ ครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเก็บสีติดตั้ง นี่ฮะ ของ ช่างนบครับ ชุดนี้ ติดตั้งอยู่ หมื่นหกครับ อยู่หมื่นหกชุดนี้ นี่ครับ มาติดตั้ง ให้ลูกค้า พญยงครับบ้านนาบ้านขาม ของ ยันมา ของยันมา สี่เก้า สี่เก้าตัวเก่าครับ
ใคร บ่เปิดหุงข้าวกิน
ครับ
โอ้มันมาไปเรื่องนึง โอ้เฮ้ยมาถ่ายรูปให้จักบาทนะ
รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ ตามสไตล์ของช่างนบ
ถ่ายประมาณ
เพื่อ
อาจอาจอยู่ที่แถวนี้ก็ได้มันไปเลี้ยวเห็น
นี่ครับ นี่ครับ เจ้าของรถเพิ่นคุณพ่อยง
มาถ่ายนำจักคนนะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อเอาโทรศัพท์มาอัดวิดีโอแล้วเราโทรศัพท์มาจะไปเห็น
ครับ
เออ
ครับขอฝากคลิปนี้จบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะโปรดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำเลยด้วยครับ
เดี๋ยวมันมืดแทบ